สนับสนุนโดย โออิชิบุฟเฟ่
สวัสดีครับได้เวลาของข่าวนอกลู่นะครับนอกลู่ข่าวแรกเดินทางไปที่อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิครับ ท่านนายอำเภอศรีชัยตันทโสพลครับจัดงานใหญ่นะครับขึ้นภูดูวิถีวัฒนธรรมมอญโบราณแห่งเทพสถิตครับ มาที่นี่ครับนอกจากได้ดูดอกกระเจียวบานแล้วก็ได้เห็นวิถีวัฒนธรรมของชาวมอญ อย่างการเป่าใบไม้ให้เป็นเสียงเพลงครับ นายอำเภออยากเป่าบ้างครับพยายามมากครับ แต่มีแต่เสียงลม
เป่ายังไงก็ไม่ดัง
ไม่ดังครับ นอกจากคุณมอญสูงอายุครับมาดูวิถีชีวิตของมอญสมัยใหม่มอญวัยรุ่นบ้างครับ ดูนะครับถ่ายภาพกระดอกกระเจียวถ่ายวิวถ่ายภูเขาคนไทยนั้นก่อนจะถ่ายรูปนั้นก็ต้องนับหนึ่งสองสาม
นะคะหนึ่งสองสาม
สาวมอญก็เหมือนกันครับนับหนึ่งสองสามแต่ว่าเขาพูดภาษาถิ่นภาษามอญของเขาครับ
เทียดเด้อมวยบ้าปิ
ถ่ายเสร็จแล้วก็มาตรวจว่าภาพใครสวยไม่ถูกใจจะได้ถ่ายใหม่ได้ทันท่วงที ไม่ว่าวัยรุ่นมอญวัยรุ่นไทยสมัยนี้ครับใครไม่มีสมาร์ทโฟนหรือว่าโทรศัพท์อัจฉริยะนี่แม่กลายเป็นปมด้อยไปแล้ว นอกลู่ต่อมาไปที่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาครับ ขับรถไปบนถนนมิตรภาพครับอีกสี่สิบสามกิโลเมตรจะถึงโคราชนั้น ซ้ายมือจะมีร้านกาแฟชื่อ Dragon Coffee ครับ Dragon ที่แปลว่ามังกรนั่นแหละครับ โปรดสังเกตนะครับร้านกาแฟร้านนี้มีลูกค้าเป็นเด็กด้วย แล้ววันวันหนึ่งมาหลายคนครับสงสัยว่าทำไมเด็กกินกาแฟหรืออย่างไรคำตอบคือไม่ใช่ครับออกมาดูนอกร้านก่อนครับ เนี่ยครับสิ่งดึงดูดเด็กให้เข้าร้านกาแฟครับ มีตัวหุ่นยนต์มีสัตว์ประหลาดนะครับมากมายอยู่ที่หน้าร้านครับ เนี่ยครับมีทั้งคิงคองทีเร็กซ์ ซุปเปอร์แมน เข้าไปข้างในครับโอ้โหเต็มไปหมดเลยครับ ไมเคิลแจ็กสันก็มีแจ็คสเปโร่นะครับ อื่นๆอีกมากมายทำด้วยโลหะทั้งสิ้น เด็กถึงชอบไงครับ ถามว่าทำไมจึงมีข้าวของเหล่านี้คำตอบก็คือเจ้าของครับเป็นเจ้าของโรงงานผลิตหุ่นยนต์ด้วยโลหะแบบนี้ครับ แล้ววันหนึ่งมาเปิดร้านกาแฟก็เลยทำแบบ two in one ครับขายกาแฟด้วยขายหุ่นยนต์อย่างที่เห็นนี่ด้วยครับ มาดื่มกาแฟเห็นหุ่นยนต์อยากซื้อก็ขายมาชมหุ่นยนต์หิวกาแฟก็ขายอีกเหมือนกัน น่าจะเป็นร้านกาแฟที่มีเด็กเล็กเข้าร้านมากที่สุดในโลกทีเดียวครับ ส่งท้ายไปที่มุกดาหารครับ ตำรวจได้รับแจ้งนะครับ บอกว่ามีคนร้ายสามคนครับ อาวุธสงครามปืนพกปืนยาวมีหมดเลยครับ
ให้มีเขตไว้
ตำรวจก็ต้องมาสิครับ เนี่ยครับ โอ้โห มาแล้วปรากฏว่าเป็นเด็กนักเรียนชั้นม ห้า ครับ
ทรงชาติการศึกษาจ้ะ
มาถ่ายหนังสั้นเพื่อทำรายงานส่งคุณครูครับ โอ้ อบรมสิครับแบบนี้ ปืนที่เห็นนี่ก็ปืนปลอมทั้งสิ้นนะครับ ทั้งปืนยาวปืนสั้น
เพราะว่าศูนย์วิทยุมัน
อบรมเลยครับฟังเสียงอบรมสักหน่อยก็ได้
ข่าวคนก่อเหตุต้องโทรไปแจ้ง ไป เลิกบานี่ไปถ่ายหมองอื่น location ในโรงเรียนมีหมองอื่นบ่อยากบ้านพักห้างอาคาร ซ่อมซ้อด้านหลังก็มีเด้อาคารใหม่ก็มีเด้ ตัวมองขามใน
แปลสั้นๆว่าถ่ายในโรงเรียนก็ได้ ถ่ายที่บ้านพักครูก็ได้
จักอยู่แล้ว
ออกมาถ่ายข้างนอกนี่ชาวบ้านก็แตกตื่นกันหมด หลังจากอบรมเสร็จสรรพก็ปล่อยตัวกลับบ้านกลับโรงเรียนไปนะครับ ดูครับสามหนุ่มนี่ถ่ายภาพกับปืนยาวทำท่าแม่เหมือนในหนังทีเดียว ทั้งรูปร่างหน้าตาการแต่งตัวและอาวุธปืนที่มองไกลๆนั้นเห็นแล้วใครๆก็หนาวนะครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ ข่าวนอกลู่